วันนี้อยู่ที่บ้านบงคำหมู่สามตำบลโพนจาน อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะคะ มาดู นาปัง อืม เริ่มเขียวแล้ว นี่คือนาปังนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ วันนี้ก็วันที่สิบสี่กุมภา วันวาเลนไทน์พอดี แถวนี้จะมีคลองน้ำส่งถึงนะคะ ปลูกสามารถปลูกข้าวนาปัง ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ นี่อยู่หลังวัด บ้านบงคำหมู่สามนะคะ นี่เป็นตอนเที่ยงนะคะ แต่ว่าบรรยากาศ มีลมโชย อากาศดีไม่ร้อน